สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเดือนชาวราศีกัน กันในเดือนกันตุลาคม นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตกในภพ กระดุมพระ นะ กระดุมพระ กระดุมพระอะไร กระทบหมายถึงการเงินนะคะ การเงินตรงๆเลยล่ะ ไม่ต้องพูดเรื่องอื่น เรามาดูกันว่าเดือนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เพราะว่า จะมีดาวราหูย้ายภพอีกด้วย อันเนี้ยสำคัญตั้งใจฟังนะจ้าแม่สาวกัน โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดาวพุธ ดาว การงานเดินเข้าสู่ภพการเงิน เจอคู่มิตรใหญ่ ในดวง การงานและการเงินก็จะส่งเสริม การเสี่ยงโชคก็จะสดชื่นรื่นโรยมีโชคดีเข้ามาเกี่ยวข้อง ความรักเหรอ แยกบ้านกันอยู่จะยิ่งรักกันมากขึ้น เพราะว่าดาวมันเดินถอยหลังนะ คุณอาจจะต้องจากจร ไปในที่ไกลๆ ไปเที่ยวโดยไม่มี คู่ของคุณไป หรือ คู่ของคุณได้งานไปทำไปไปต่างถิ่นแดนไกล อันนี้ก็จะถือว่าเป็นเรื่องดีมากกว่าเรื่องเสียนะคะเขาเรียก คนโสด คนโสดก็จะโสดต่อไป ไม่ต้องกังวลอะไร โอ้ย กันก็รู้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องพูดมากนะว่ายังไง ดาวศุกร์นะคะ สองเดือนกว่าเนี้ยที่ผ่านๆมาเนี่ย มันจะเหน็ดเหนื่อยนะ บางคนจะเหน็ดเหนื่อยการหมุนเงิน นะ ใช้เงินมาก การเดินทางมีภาระในการใช้จ่าย นะคะ คุณต้องใช้ความอดทนในการจัดการ ผู้ใหญ่ในบ้าน อาจจะมีเรื่องสุขภาพจิต สุขภาพกายเข้ามาทำให้คุณว้าวุ่น ต้องระวังนะคะ มฤตยูเนี่ย ที่มันอยู่ตรงเนี้ย มันทับภพ ดาวการเงินของคุณด้วย คุณต้องใช้โอกาส ให้เป็นประโยชน์ และคุณต้องระวังเรื่องการถูกเข้าใจผิด จากความคิดเห็น ไม่ได้รับความ เป็นธรรมในบางเรื่อง เพราะว่าความ ถือมั่นอวดมั่นของคุณ ทำให้ เกิดอาการหมั่นไส้ เกิดอาการหมั่นไส้นะ แม้จะอยู่ใน จุดที่ดีก็ตาม แต่คุณก็จะ เจอเหตุพลิกผัน ในเรื่องครอบครัวมรดก อาจจะได้เงิน จากการออกจากการทำงาน นะคะ ดังนั้น เขาเรียกอะไร ชาวราศีกันเนี่ย เป็นราศีที่โคตรจะอดทนใช้คำพูดนี้ แล้วก็เป็นคนที่ที่ เก็บงำทุกอย่างได้เก่งมาก เก็บความลับเก่งมาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่อารมณ์เสียนะ ทะลุกลางป้องนะ เอาไม่อยู่เหมือนกันแล้วแรงด้วยนะคะ ดาวเสาร์นะคะเขาเรียกอะไร คุณอาจจะมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนโสดไม่ได้ มีความจริงใจกับคุณ คุณเจอ รักเก่าเข้ามา แต่ถ้าช่วงนี้ ยังไม่อยาก กลับไปมีความรัก คุณก็พักกายพักใจนะคะ นะพักกายพักใจ เพราะมันจะมีทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาทำให้เหน็ดเหนื่อยใจ ไม่ว่าจะเรื่องการตัดสินใจหรือในเรื่องอะไร เพราะว่าคุณยังมีเรื่อง ครอบครัวที่คุณจะต้องแบบคิดกังวลนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าราหูเข้ามาจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะเจอคนใหม่ๆนะคะ การปล่อยวาง จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะมีคนสนับสนุน นะคะ คุณจะมีคนสนับสนุนความรักของคุณเนี่ย มัน จะ มีทั้งเป็นพิษ และเป็นคุณ นะคะ คุณคุณอย่าใจร้อน ถ้าคุณเป็นราหูจำศีลได้เนี่ยจะดีมาก เพราะราหูมันมาอยู่ในเรือนของ ของเอ่อพฤหัสใช่ไหมเพราะมันเข้าที่ราศีมีนใช่ไหมเขาเรียกอะไร เล็งลัคนาด้วยเขาเรียกเป็นพินทุบาทมาจากภพอริย้ายหมายถึงย้ายมานะจากภพอริของของราศีกัน เออมันจะมีโชคเรื่องการเงินจากการเดินทางการเปลี่ยนแปลงนะคะ เอ่อพฤหัสไอ้ ราหูที่เล็งลัคนาเนี่ย มัน มันร้ายอยู่แล้วล่ะนะแต่ความที่ชาวราศีกันเนี่ยเขาเป็นคนระมัดระวังตัวแล้วเขาเป็นคนที่รอบคอบดังนั้นเนี่ย เขาจะปลอดภัยค่อนข้างปลอดภัย นะคะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณอาจจะได้เป็นหนี้ นะจากอิทธิพลของดาวราหู ที่เข้ามาเล็งลัคนา ทรัพย์สินเงินทอง ก่อนเนี้ยที่มันได้ยากได้นานมันจะวิ่งเข้ามาแบบผลักผลักผลักเลยนะชีวิตคุณจะ เปลี่ยนพลิกฟ้าพลิกดินนะคะพลิกฟ้าพลิกดิน เอ่อ ราหูที่เล็งลัคนามันเป็นพินทุบาท เตือนชาวราศีกันว่าต้องระวัง เขาเรียกว่าระวังเวลามีดาวไม่ดีเข้ามาวนกระทบนะหรือเล็งหรือดาวเดินไม่ปกติอันเนี้ย มันจะเกิดเหตุเพศภัยได้ แล้วเวลาเกิดขึ้นมาก็หนักอยู่เพราะว่าดาวราชาวราศีกันเนี่ย คุณมีดาวพุธ เป็นดาวเจ้าเรือน และราหูกับพุธเนี่ยเขาไม่ถูกกันดังนั้นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะในแง่ร้ายนะหนึ่ง ถูกทรยศหักหลังจากคู่รักคู่ครองคู่สัญญานะคะ สองคุณจะไปหลงมัวเมางมงายกับ อบายมุข หรือ ไป เสียเงินเสียทองให้กับเพศตรงข้าม ผู้ชายก็เสียให้ผู้หญิง ผู้หญิงก็จะเสียให้ผู้ชาย แล้วคุณก็จะถูกหลอกถูกโกง อันนี้ต้องระวัง แต่ถ้าชาวราศีกัน อยู่ในสายขาวนะคะ ก็คือระแวดระวัง นะคะ ไม่สนใจกิเลสตัณหา หมั่นทำบุญไหว้พระ นะคะ แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร ปีครึ่ง ที่ราหูจะย้ายมาตรงนี้ ก็จะให้คุณมากกว่าให้โทษนะคะ ดังนั้นขอให้ชาวราศีกันเตรียมตัวรับ ดาวราหูในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ต้องรับนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมาอยู่ใน ภพ ปัตตานีของเรา ซึ่งจริงๆแล้วเหมือนจะเป็นภพดีแต่ว่ามันเล็งลัคนา ดาวที่มาทับ ดาวราหูทับลัคนา เล็งลัคนาเนี่ย ถือว่าเป็นพินทุบาทกับดวง ยกเว้น ยกเว้นว่าราหูของคุณ อยู่ในตำแหน่งดี ก็ถือว่าเป็นดีไป ดับเบิลไป ราหูว่าเวลาร้ายก็ร้ายแสน เวลาดีก็ดีหาย ดีใจหายเลยนะ โอเค ขอบคุณชาวราศีกันที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย